เคที่เพิ่งดึงม่านอาบน้ำความเหนื่อยล้าที่พร้อมจะล้างออกและคาดหวังว่าในเวลานี้ชายชุดดำสองคนบุกเข้ามาจู่ๆใช้ม่านอาบน้ำห่อตัวเธออย่างแน่นหนาโดยไม่บอกกล่าว จากนั้นเธอก็ถูกลากขึ้นเรือสปีดโบ๊ท เมื่อเรือสปีดโบ๊ทแล่นลงสู่ทะเลลึก พวกเขาโยนเธอลงทะเลอย่างไร้ความปราณี เธอดิ้นรนอย่างหนักในทะเลที่หนาวเย็น ร่างกายยังคงจมหายไปโดยไม่สามารถควบคุมได้ ยิ่งจมลึกลงไปเท่าไหร่ จนกระทั่งจมลงสู่ก้นทะเล เคลลี่กำลังเอื้อมมือไปจับด้วยความตื่นตระหนก และได้พบสิ่งหนึ่งที่ทำให้วิญญาณของเธอหลุดพ้น เท้าของตัวเองกลับถูกล่ามโซ่ที่หนากว่าแขนของเธอจนเสียชีวิต เธอดิ้นรนอย่างหนักเพื่อปลดล็อกกลับไร้ประโยชน์ ออกซิเจนค่อยๆหมดลง จิตสำนึกของเธอก็ตกอยู่ในความมืด แต่หมดสติในวินาทีต่อมา แต่เคลลี่กลับลืมตาดูโลก เธอประหลาดใจที่พบว่าตัวเองสามารถหายใจใต้น้ำ เธอพยายามอ้าปากหายใจเข้าปอดแทนที่จะเป็นน้ำทะเลสีเค็ม แต่เป็นอากาศที่บริสุทธิ์ไม่น่าเชื่อเลย และฉากที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งขึ้นในขณะนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว ถึงกระนั้นเธอก็ขาดโซ่เหล็กที่ปากชามหนานั้นด้วยมือเปล่า จากนั้นเธอก็ทำลายแรงดันน้ำในทะเลลึกได้อย่างง่ายดายเหมือนลูกศรที่ออกสายว่ายไปยังชายฝั่งอย่างรวดเร็ว เคลลี่เปียกโชกไปหมดด้วยความโมโหจึงเดินขึ้นฝั่ง แววตาก็ตายแล้วล็อกผู้ชายสองคนไว้ เธอเชื่อว่าสองคนนี้เป็นฆาตกรที่ฆ่าตัวเอง เธอวิ่งตรงไปโดยไม่พูดอะไร มือหนึ่งก็บีบคอหนึ่งในนั้น ชายอีกคนรีบขึ้นไปห้ามปราม คาดไม่ถึงว่าจะโดนเคลลี่ต่อยจนล้มลงกับพื้น ชายฉกรรจ์สองคนตกตะลึงกับพลังที่น่ากลัวของเธอ รีบอธิบายว่าตัวเองเป็นแค่ชาวประมงธรรมดา ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวในปากของเธอเลย เคลลี่หายใจไม่ออก ในที่สุดอารมณ์ก็ค่อยๆสงบลง นี่ถึงจะปล่อยพวกเขาไป แต่ในขณะที่เธอผ่อนคลายความระมัดระวัง ร่างของเด็กทั้งสองคนอยู่ไม่ไกล กลับดึงความสนใจของเขาอีกครั้ง เคลลี่พยายามจะขึ้นไปขอความช่วยเหลือ แต่คำพูดยังไม่ได้พูดออกมา และดูเถิดทันทีที่เด็กสองคนนั้นเห็นเธอ มันเหมือนกับว่าเห็นปีศาจ ด้วยความตกใจกลัวจึงหันหลังกลับและวิ่งหนีไป หายไปในระยะไกลทันที